มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูนึ่งหอยกับน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย นึ่งหอยใส่ใบมะกรูด ใส่ผักหอมป้อมพี่น้องเด้ ข้อยก็เตรียมมาแล้วแหละ อันดับแรกข้อยก็สิเอาหอยไปนึ่งก่อนพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รับรองว่าอร่อยมากทุกคนเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ในประเทศและก็นอกประเทศพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็พามากินนึ่งหอยเดื่อใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้พี่น้อง ของแกล้มก็มีผักพี่น้อง ก็มีหอมฝรั่งพี่น้อง อันนี้ก็แม่นผักชีลาว บ้านข้อยก็เอิ้นผักหอมป้อมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ พี่น้อง ใกล้สิมืดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้กับแจ่ว แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง ของแซ่บพี่น้อง ก็มีหัวหอมพร้อม หมากหอยเดื่อข้อยนึ่งใหม่ๆ พี่น้อง เบิ่งข้อยสิ เด้ หัวของเขามันสิเป็นจังซี่ มันบ่ค่อยอ้วนพี่น้อง หอย มันบ่ได้กินหยัง นี่ เห็นบ่ โอ้ย น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยไปซื้อมาได้พี่น้อง อันนี้หมากหอย หมากหอยข้อยไปหา ข้อยก็ขายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยไปตลาดไปพ้อ ข้อยก็ไปซื้อหอยมากินอีกพี่น้อง มาพี่น้อง มากินนำกันมื้อนี้ แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง กับน้ำจิ้มรสเด็ด เบิ่งผักข้อย หัวหอม อันนี้คือหัวหอมพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ใกล้สิมืดพี่น้อง มาพี่น้องมา รสชาติมันออกขมๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เข้ากันคัก โตของเขาพี่น้อง มันสิเป็นจังซี่ มีไข่พร้อม มันเผ็ดแจ่วพี่น้อง บ่ได้เอาข้าวเหนียว บ้านข้อยเอิ้นผักหอมฝรั่งอะ ข้อยกินแล้วข้อยก็สิไปจับจักจั่นอีกพี่น้องเอ้ย มันค่ำละ มื้อคืนนี่บ่ได้ไปพี่น้อง มันหนาว หนาวแฮง ลมแฮง ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไปจับจักจั่น มื้อนี้ข้อยสิไปอีก มื้อนี้มันฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย มันหอมตะไคร้ใบผักกูดพี่น้อง มะเขือ มันหลายคน มันหลาย มันเต็มถาดพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นถาด ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ ผักชีลาว บ้านข้อยเอิ้นผักหอมป้อมพี่น้อง มันค่ำไวคักพี่น้อง สงสัยข้อยสิกินบ่ทันอิ่ม มันสิมืดก่อน มันใกล้จะมืดแล้วล่ะ ຊື້ຜັກມາແຕ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ. ງາມຄັກງາມ. ໄກ່ພັດງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຊື້ຜັກມາ. ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຮ້ອນໆເດີ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໜາວເດີ. ງາມຄັກຜັກອະ. ເຜັດໄດ້ໃຈພີ່ນ້ອງ ເຜັດອີ່ຫຼີເດ້ແຈ່ວ. ມະເຂືອ ຖ້າກິນບໍ່ສຸພາບກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຊິມືດລະ. ສົງໄສຊິບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລງອີກພີ່ນ້ອງມື້ນີ້.
ເຜັດຄັກພີ່ນ້ອງ. มันเริ่มมืดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแสงกล้องมันแจ้ง โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง แจ่วจั่งมาเผ็ดแท้ โอ้ย หอยเดื่อนึ่งใหม่ ฮ้อนๆ พี่น้อง น้ำตาไหลแล้วครับ คันก้อยกินก็แซ่บเลยพี่น้อง ก้อยกินต้มยำกินพี่น้อง โอ้ย เผ็ด เผ็ดคักเผ็ดแน่ เบิ่งพี่น้อง มันมืดเข้ามืดเข้าแล้ว กล้องข่อยมันออกสีแดงๆ แล้วบัดนี้ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันมืดแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮงหลาย เอาอีกหน่อยหนึ่ง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย จักจั่นเริ่มฮ้อง เผ็ดแฮงพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้อง มันมืดแล้วพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีพี่น้องเอ้ย สบายดี